สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ พามาชมครับ กับ แม่วัวครับและก็ลูกวัวครับ ของคุณนานงครับ จากช่อง เจ เค เกษตรฟาร์มครับ
ตัวนี้ท้อง เค เอฟ สามสิบเอ็ด เจ็ดสิบแปดวัน
แม่วัวตัวนี้ก็เป็นบรามันเนาะพี่เนาะ
น้ำมันลูกผสม
บรามันลูกผสมครับท้องกับ เค เอฟ ได้กี่วันแล้วพี่
เจ็ดสิบแปดวัน
เจ็ดสิบแปดวันครับนี่ ก็ตีไปก็สามเดือนถึงไหม
ไม่ไม่ไม่ถึง
อ่ะประมาณสองเดือนกว่าครับ
เดือนกว่า
และนี่ก็จะเป็นลูกสาวครับ ลูกสาวของ
ศึกษาข้อมูลทองหกเดือน
ของหมูทองครับนี่ครับหกเดือนครับ
ดูดูดูแม่กับลูก
นี่ครับ
ต่างกันนะ
แม่ ลูกครับนี่ครับ
ดูแม่แบบนี้
<laughs> เกือบจะเท่าแม่ครับ
ไม่จำเป็นต้องสวยมากนะ
แม่ไม่ต้องสวยครับให้แต่ลูกออกมานี่สวยงาม ส่วนตัวนี้ครับนี่ครับ ตัวทีเด็ดเลยครับตัวทีเด็ดของฟาร์มนะครับสำหรับตัวนี้ครับ
อันนี้หกเดือนอันนี้สิบเดือน
ตัวนี้เป็นชื่ออะไรพี่ตัวนี้
ไหน
เนี่ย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 ไอตัวผู้เนี่ยนะ
ไอ้คุณทรัพย์
นี่ครับตัวพูนซับครับวัยสิบเดือนครับ เป็นผลงานของใครนะ
เค เอฟ สามสิบเอ็ด
นี่เป็นครับเป็นผลงาน เค เอฟ สามสิบเอ็ดครับ โครงสร้างรูปร่างครับ
แต่ไม่ค่อยได้ล้างออกจากคอก
สวยงามครับ ฝนตกหลายวันครับพี่น้องเพิ่งได้ออกจากคอกครับ หยุดตกมาได้สองวันครับวันนี้ก็
เขา
คุณเพนงครับพาออกมา เที่ยวเล่นครับ เลยถือโอกาสครับมาเยี่ยมชมครับมาแวะดูครับ
อันนี้มันเข้าสิบเอ็ดเดือน เดี๋ยวสิ้นเดือนกันยานี้ก็ สิบเอ็ดอันนี้หรือสิบเดือน
ครับผม ดูครับนี่ครับวัววัยจะเข้าสิบเอ็ดเดือนครับดูครับ โครงสร้างของเขาครับ หนังแน่นๆเนื้อหนาๆครับนี่ครับ ต้องอะไรเนาะต้อง เค เอฟ เลยเนาะพี่เนาะ
เค เอฟ สามสิบเอ็ด
ครับ สำหรับเกษตรกรครับที่ มือใหม่ครับ ที่ยังไม่รู้ว่าจะเลือก พ่อวัว พันธุ์ไหนครับดีครับ อยากจะแนะนำนี่แหละครับเนาะพี่เนาะ
อยากได้ ใช่อยากได้เนื้อหนัง
อยากถ้าอยากได้เนื้อหนังครับต้องนี่แหละครับ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
อาจจะจ่ายเรื่องหนังแล้วก็คอที่หนา
ใช่ครับ เขาจะจ่ายเรื่องพวกเรื่องหนังครับ
เนื้อเนื้อหนัง
แล้วก็ เนื้อหนังครับ
เรื่องสีเอาแน่แน่นอนไม่ได้ครับ
ดูครับเริ่มเริ่มดื้อครับนี่ครับ เป็น ผลผลิตที่ถือว่าเป็นพิเศษครับ โตเร็วมากครับ สูงเท่าไหร่พี่นี่
ร้อยสามสิบ
นี่ครับสูงร้อยสามสิบครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูครับว่า แค่นี้นำเข้าประกวดได้ไหมครับ
แม่น่าจะ เอฟ สอง นะแม่สาย เอส เค นะ
แต่แม่แม่ของเขาเป็นสาย เอส
ถ้า
เค ครับ
ถ้าแม่ถ้าแม่เอฟ
เอฟสองครับ
สอง ตัวนี้ เอฟ สาม ก็น่าจะเพื่อแปดเจ็ด
ใช่ครับ นี่ครับพาชมครับกับบรรยากาศครับ
เดี๋ยว สงกรานต์เนี่ยฝึก
จาก
สักสิบแปดเก้าเดือนก็น่าจะฝึกได้แล้ว
จะ ครับ จะค่อยๆฝึกครับพัฒนาการของเขาครับ โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ผมฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้กับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ